สนับสนุนโดยบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด
ช่วงคิดรอบรู้ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ World Wide Kids ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ และคุณผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามพวกเราและสาระดีๆ ได้ที่ช่องเดนิวนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 โมงถึง8โมงครึ่งนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และวันนี้นะคะยี่หว่าก็ยังมีข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงวัวเนี่ยนะคะ ในความคิดของหลายๆ คนเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่สัตว์ที่เอาไว้ใช้แรงงานนะคะ หรือว่า
อืม
นำมาทำเป็นอาหารนั่นเองค่ะ
ค่ะยี่หว่า
อีกทั้งวัวเนี่ยยังมีรูปร่างที่ตัวใหญ่นะคะ อาจจะไม่ได้ดูน่ารักเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆนะคะอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
กระต่ายสุนัขหรือว่าแมวนั่นเองค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยพบเห็นมันได้เฉพาะตามฟาร์มเลี้ยงต่างๆ เท่านั้นนะคะแต่หลังจากนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ความคิดของทุกคนอาจจะเปลี่ยนไป ถ้าเกิดได้เห็นภาพของฝูงวัวจากฟาร์มเลาเนอร์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองอเดล ในรัฐไอโอวาของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหยี่หว่า
ค่ะ ซึ่ง วัวที่นี่นะคะก็จะมีขนฟูนิ่มน่ารักน่ากอดเหมือนตุ๊กตาหมีเลยล่ะค่ะนะคะ และลักษณะพิเศษของวัวที่นี่ก็คือ จะมีการบำรุงขนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดด้วยแชมพูและครีมนวดด้วยนะคะ
โอ้โหนี่
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่หัวจรดปลายหางเลยล่ะค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ไดร์เป่าขนเนี่ยแหละค่ะ เป่าขนให้แห้งทั่วทั้งตัวนะคะ และจากนั้นก็ตกแต่งให้ขนเนี่ยฟูฟ่องด้วยหวีถึง 7 ชนิดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับสเปรย์และน้ำมันจัดแต่งขนเพิ่มเติมค่ะ เป็นไงล่ะคะดูอ้วนดูขนแบบ
โอ้โห ไม่เหมือนวัวเลยนะคะยี่หว่า
ฟูเลย ใช่ค่ะ ดูเหมือนตุ๊กตามากกว่านะคะ ค่ะ และวัวที่นี่เนี่ยก็เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์นั่นเองค่ะ นะคะสำหรับสาเหตุของ
ค่ะยี่หว่า
เจ้าวัวขนฟูที่กลายมาเป็นที่รู้จักและโด่งดังกันมากเนี่ย เพราะว่ามีคนคนหนึงค่ะนำภาพของฟาร์มเลาเนอร์เนี่ยแหละค่ะมาโพสต์ในเว็บไซต์ชื่อดังชื่อหนึ่งค่ะ จึงทำให้เป็นกระแสของน้องวัว fever นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะนับทองเหมือนตุ๊กตาเทดดี้เลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะยุหวา
ค่ะ และการดูแลเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพวกพี่เขาเนี่ย มีความละเอียดละออในการดูแลมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะยุหวามาต่อที่ข่าวพอกันบ้างดีกว่านะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของความน่ารักอยู่นะคะยุหวา เพราะว่าข่าวที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมต่อไปนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับเด็กๆค่ะนะคะ มาถึงข่าวดีๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหน ที่กำลังมองหาข้าวของเครื่องใช้สำหรับน้องๆอยู่นะคะ ต้องฟังทางนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยที่ Kids Planet ทุกสาขานะคะเขาเนี่ยได้มีการจัดงาน Kids Planet Baby Toddler นะคะ งานนี้เนี่ยเขาจะมีการลดราคากันถึง 70% เลยทีเดียวนะคะโหเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ย เราไปติดตามชมข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ตัวไหนยี่หวานับทองจะใส่ได้นะ ตัวนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณผู้ชมครับแหมตอนนี้นะครับผมกำลังเลือกเสื้อผ้าให้ยี่หวากับนับทองครับเดี๋ยวว่าจะซื้อไปฝากสักคนละตัวนะครับแล้วก็ที่ที่ผมอยู่ที่นี่นะครับก็คือ Kids Planet ครับอยู่ที่ชั้น 3 ของห้างสรรพสินค้าพารากอนนี่เองนะครับที่นี่ครับเขามีโครงการดีๆครับนั่นก็คือเขามีการโครงการ ลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่า 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่นี่นะครับเขาจะมีโครงการงานที่ชื่อว่า Kids Planet Baby and Toddler โอ้โห เป็นการรวบรวมสินค้าอุปกรณ์สำหรับเด็กมากมายเลยนะครับ แต่ว่าจะมากมายขนาดไหน สินค้าจะเยอะไหม เดี๋ยวผมว่าคุณผู้ชมต้องตามผมไปดูเลยนะครับ ทางนู้นเลยครับ เดี๋ยวซื้อไปฝากยี่หวาหน่อยดีกว่า
Oh, baby, I've given you a part of me. Ooh, boy, you will be mine. The beat is sounding fine. And now you know it's true what I've been telling you.
คุณผู้ชมครับ นอกจากสินค้าจะมีต่างๆ มากมายใน Kids Planet แล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าสินค้าอะไรที่น่าสนใจมีมากมายขนาดไหน และเขาลดราคากันถึงขนาดไหนนะครับ ต้องถามท่านนี้เลยครับ ท่านยืนอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับนั่นก็คือคุณเชิงชายภูววีรานนท์นะครับผู้จัดการใหญ่บริหารสินค้าบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปนี่เองครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ขออนุญาตเรียกพี่เชิงชายเลยนะครับเพราะว่าแต่งตัววัยรุ่นมากเลยครับพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับครับเชิญครับ
เชิงชายถามนิดนึงครับว่า Kids Planet เนี่ยเป็นการพูดให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้สึกว่า
ครับ
เรามีของสินค้าอะไรบ้างครับที่นี่ครับ
ครับ Kids Planet เนี่ยนะครับก็คือว่าเราจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เสื้อผ้าของเด็กเล็กนะครับ จนไปถึงกระทั่งเสื้อผ้าของเด็กสายแฟชั่นนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อนนะครับแรกเกิดเลยยัน5 ขวบนะครับเท่านั้นยังไม่พอเราก็ยังมีของเล่นหลากหลายไม่ว่าจะมีการของเล่นที่พัฒนาในเรื่องของทักษะต่างๆหรือเอาเฉพาะความสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจ
ฮะ
มีพร้อมทุกแบบเลย
แต่ว่าผมได้ยินมาว่าที่นี่จะมีโครงการ ไม่ใช่โครงการฮะจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่น่าสนใจกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับนะครับก็คือว่าเราเนี่ยร่วมกันจัดโครงการแคมเปญนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งมากกว่า200แบรนด์เลย
โอ้โห 200แบรนด์ที่จะมารวมที่นี่เลย
นะครับ ถูกต้องแล้วก็
โอ้
ให้ส่วนลด
ครับ
สูงสุดจนถึง 70% เลย
โอ้เอาถึง70เลยครับพี่ชัย
ครับ 10 20 นี่มันคงเบื่อละ
โอ้โหถือว่าเด็กๆ10 20 ต้อง
เรากดไป70เลยครับ
Kids Planet นี้ต้องจัดเต็มไป70เลย
ถูกต้องครับนะครับ
นะครับอย่าง70เนี่ย สินค้าที่เราลดราคาเนี่ยอย่างที่เห็นพี่ชัย บอกไว้ว่าจะมีในลักษณะคือของหลายๆอย่างอย่างเช่นเห็นผมเห็นตรงโน้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงดีไหม
ครับ ครับ เชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ผมอย่างตัวนี้นะครับพี่เชิงชายตัวนี้จะประมาณไหนครับ
โอ้โหนี่นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวนี้นะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับซึ่งสำหรับหัดนั่งทานข้าวก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นรถเข็นก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งที่อยู่ด้านหลังนี้เป็นคาร์ซีทนี่ก็ดีนะครับคือพวกนี้เนี่ยจะเป็นราคา hot price นะครับซึ่งราคาเนี่ยในราคาปกติเนี่ยหาซื้อไม่ได้อันนี้ต้องบอกเลยว่าถูกจริงๆนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะซื้อของเนี่ยแล้วทำอย่างไรซื้อของไปด้วยได้บุญไปด้วย
ครับผม
นะครับก็คงไม่ใช่เรื่องที่แบบยากเย็นอะไรนักเนื่องจากว่าถ้าลองดูนะครับที่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่ลองดูว่าในตู้เสื้อผ้าของน้องๆนะครับที่โตแล้วหรือยังไม่โตก็จริงอยู่นะครับอาจจะมีของที่เราไม่ใช้แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ เราสามารถนะครับ นำไปบริจาคนะครับให้กับ โรงเรียนในเครือข่ายของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับโดยผ่านทางเรานี่แหละครับ
ครับ
มาบริจาคที่เดอะมอลล์เลยครับ
ครับ
เอ็มโพเรียมด้วยพารากอนด้วยนะครับ
คือสะดวกที่ไหนใกล้บ้านที่ไหนก็ไปที่นั่นเลย
ที่ไหนได้หมด ตั้งแต่เสื้อผ้า
เอาเป็นเสื้อผ้าของเล่น
ของใช้นะครับแม้กระทั่งนมผง
โอ้ยนมผงนี่ก็ได้เหรอฮะ
ได้หมด
เพราะฉะนั้นก็ฝากทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเราเรียกว่า Kids Planet Baby and Toddler นะครับโครงการดีๆแบบนี้ก็มาได้ตามที่พี่เชิงชายได้บอกไว้เลยนะครับ
and Toddler ครับ ครับ
แหมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เชิงชายมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ให้เรื่องต่างๆที่คุณผู้ชมอยากจะมาช้อปปิ้งที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับพี่สวัสดี
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ งานนี้นะคะไม่ได้ไปแล้วเราได้ของกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลถึง
ค่ะ
130,000 บาททีเดียวเลย
โอ้โหค่ะ
นะคะยี่หว่ายังไงก็ไปซื้อของกันได้นะคะที่Kids Planet Baby and Toddler นะคะยี่หว่าที่
ค่ะ
ห้างเดอะมอลล์ทุกสาขานะคะ แล้วก็ห้าง Emporium และ Paragon Department Store ค่ะยี่หว่า
ค่ะและในช่วงหน้านะคะแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องพบกับเราช่วงหน้ากับช่วงคิดชวนคุยค่ะช่วงนี้ต้องขอพักสักครู่ก่อนนะคะ
ช่วงคิดชวนคุย เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงคิดชวนคุยแล้วนะคะ ยี่หวาถ้าจะให้พูดถึงงานศิลปะเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็คงเคยจะสัมผัสความสวยงามมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่คุณผู้ชมลองคิดสิคะว่าถ้าเกิดเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาจะสัมผัสความสวยงามแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยทำขึ้นสำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ และสิ่งที่พวกเขาทำให้สำหรับงานศิลปะจะมีความสวยงามสำหรับคนตาบอดหรือไม่
ค่ะ
ต้องขอต้อนรับอาจารย์ สุกรี สินธุภิญโญตำแหน่งอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ งั้นนับทองขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะคะ
ยินดีค่ะนับทองเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะนับทองอยากจะถามว่างานศิลปะค่ะงานศิลปะของคนตาบอดมันเป็นยังไงอะคะคือนับทองไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆเราก็ไม่ได้แบ่งกันนะคะพอดีต้องแนะนำตัวก่อนว่าอยู่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ไม่ได้อยู่ภาคศิลปะแต่ว่าด้วยความที่มีโอกาสก็เลยได้มาทำงานเกี่ยวกับ
ค่ะ
ศิลปะเพื่อคนตาบอดนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย ในคำว่าศิลปะมันมีโหคำจำกัดความเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่พวกเราทำกันคือความพยายามในการถ่ายทอดงานศิลปะที่คนตาดีอย่างพวกเราเนี่ยมองเห็นเห็นได้ด้วยตาสัมผัส
ค่ะ
ค่ะ
ได้ด้วยตาเนี่ยนะคะ แต่ว่าคนตาบอดเนี่ยมีข้อจำกัด ในเรื่องของการมองเห็นบางคนมองไม่เห็นเลยบางคนมองไม่เห็นแต่กำเนิดบางคนมองไม่เห็นตอนโต
อื
บางคนมองเห็นแต่ต้องมองเห็นใกล้มาก
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะของคนตาบอดก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสื่อที่เราสามารถเอาภาพอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือภาพถ่ายนะคะแล้วก็ทำยังไงจะให้คนตาบอดรับรู้ว่าในภาพถ่ายนี้มีอะไรทำยังไงจะให้รู้ว่านกเนี่ยสวยยังไง
ค่ะ อืม
อืม
อ๋อ
ทำยังไงดีอะคะทำยังไงดีเราก็ไปถ่ายทอดออกมาให้เป็นภาพปูนปั้นนูนต่
นูน
อ๋
ำซึ่ง
นะคะ
อ
เหมือนกันเป๊ะเลยกับภาพจริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนตาบอดเมื่อเขาสัมผัสเขาจะสามารถรับรู้ได้ว่ารูปร่างรูปทรงของนกที่กำลังกางปีกเนี่ยเป็นยังไงอันนี้คือวิธีการถ่ายทอด
แล้ว อ๋อ ค่ะ งั้นยี่หว่าต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าทำไมอาจารย์ถึงมีไอเดียอยากจะมาทำงานเกี่ยวกับคนตาบอดอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเรื่องมันยาวนะคะมีเวลาเท่าไหร่คะน้องยี่หวา <laughs> โอเค
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
เริ่มจาก วันหนึ่งก็ได้ไปฟังเพลงนี้ชื่อเพลงเสียงในความเงียบ
ค่ะ
แต่งโดยต้องเรียกว่าคุณลุงจิก
อืม ค่ะ
พี่จิกในถ้าจะเทียบกับตัวเองก็ต้องเป็นพี่จิกประภาสชนสรานนท์ นะ
ค่ะ
อืม
คะซึ่ง พี่จิกแต่งเพลงเสียงในความเงียบเนี่ย เป็นมิวสิกวิดีโอ
อืม
แล้วก็แต่งให้กับคนหูหนวกเนี่ยได้สัมผัสถึงท่วงทำนองของเพลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเองเนี่ยในช่วงนั้นเองก็ทำงานกับเพื่อนๆอยู่ก็
ค่ะ
รักการถ่ายภาพชอบถ่ายภาพก็มีคำถามเกิดขึ้นในหัวเนี่ยแหละค่ะบอกว่าเอ๊ะ ถ้าพี่จิกแต่งเพลงให้คนหูหนวกได้สัมผัสหรือว่าเอาง่ายๆคือแต่งเพลงให้คนหูหนวกได้ฟังเนี่ยทำไมเราจะถ่ายภาพให้คนตาบอดดูไม่ได้
อืม
อ๋อ
ก็เลยไปรวมตัวกับเพื่อนๆแล้วจัดงานในปีที่แล้วขึ้น
อ๋อ
นะคะก็เป็นนี่คือผลิตผลจากปีที่แล้ว
ค่ะแล้วโดยปกติแล้วค่ะคนที่ตาบอดนะคะเขาจะสัมผัสงานศิลปะทั่วไปอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ยากค่ะยากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานศิลปะที่เป็นภาพวาดภาพถ่ายเนี่ยมันจะถูกสัมผัสผ่านประสาท
อืม
ค่ะ
สัมผัสทางตาอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครรู้นะคะคือข้างในสมองของพวกเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าสุดท้ายเคยเรียนใช่ไหมวิชาวิทยาศาสตร์ได้เรียนใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ เราเห็นภาพได้ยังไงเอ่ย
ก็เกิดจาก
เกิดจากการที่เราจินตนาการ
ตาในตาค่ะ
โอ้โห สุดยอดนี่เลยเรามีแสงเต็มห้องส่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แสงเนี่ยตกกระทบวัตถุใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่ประสาทตาเรา
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าตาของเราเนี่ยมันเป็นแค่จอรับภาพแต่การที่
ค่ะ
สิ่งต่างๆจะไปประมวลผล มันอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในสมอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่พวกเราคิดกันนะคะก็คือว่า
อืม
เราจะพยายามถ่ายทอดข้อมูลผ่านอีกทางหนึ่ง
อืม
คือการสัมผัสเนี่ยแล้วให้ได้ข้อมูลคล้ายๆกับการที่ข้อมูลผ่านเข้าไปทางตาแต่เราไม่ใช้ตาเราใช้
ค่ะ
การสัมผัส
สัมผัสเอา
ใช่แล้ว
อืม
ค่ะภาพ
ค่ะ
อืม
เนี้ยค่ะที่พองเห็นมันเป็นสีขาวอะค่ะแล้วเวลาเราจะไปอธิบายให้กับผู้ที่พิการทางสายตาเราจะอธิบายเป็นสีสียังไงอะคะ
ตรงนี้เป็นข้อคำถามที่มีหลายคนถามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อันที่หนึ่งเลย รูปที่เราเลือกมาแสดง
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะสวยงามด้วยรูปร่างและรูปทรง
อื
เราจะ
ม
อืม
ไม่เน้นที่ความสวยงามของสีและแสง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้เป็นขีดจำกัดที่สุดท้ายต่อให้ถ่ายทอดออกมาเป็นปูนปั้นเนี่ยคนตาบอดก็ยังสัมผัสไม่ได้อยู่ดีถึงสี
อ๋อ คือแค่ต้องการให้คนตาบอดเขารู้ว่านี่เป็นภาพอะไรกำลังทำอะไรอยู่
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจินตนาการของคนตาบอดเนี่ยบางคนคิดว่า
อ๋อ ค่ะ
จินตนาการของคนตาบอดเขาไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยจินตนาการมันห้ามกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ เขาสามารถทำได้
ต้องเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยสีฟ้าของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วที่เราเห็นสีฟ้าเนี่ยนะคะพอมันเข้าไปอย่างที่บอกอ่ะคือมันพอเข้าไปในประสาทตาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วสมองเราแปลผลน่ะของนับทองกับยี่หวาเนี่ยสีฟ้าอาจจะไม่ใช่สีฟ้าแบบเดียวกันก็ได้จริงไหมคะเพราะว่ามันขึ้นกับประสาทข้างในที่จะแปลผลแล้วมันก็ไปเก็บเป็นข้อมูลว่าสีฟ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ จริงค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสีฟ้าของเราสีฟ้าของคนตาบอดสีฟ้าของใครหลายคนอาจจะไม่ตรงกันก็ได้
คนละแบบกัน
อ๋อ
ใช่เพียงแต่ว่าเมื่อเราสัมผัสแล้วเนี่ยเราบอกว่านี่คือสีฟ้าเพราะฉะนั้นสีฟ้าคำพูดคำนี้มันก็จะเข้าไปสู่สมองของคนตาบอดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเห็นว่าภาพเนี้ยค่ะจะมีการประมูลด้วยใช่ไหมอะคะ
แล้ว
เนื่องจากปีนี้นะคะมันจะเป็นงานที่กรมการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดงาน คล้ายๆเป็นลักษณะอันนี้รวมกันเราเรียกว่างานศิลปะเพื่อคนตาบอดตามฝันสุดขอบฟ้าเ
ค่ะ
โอ้โห
ทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน
อื
โอ้โห
ซึ่ง
ม
จุดใหญ่ใจความอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวนคนตาบอดมาดูแล้วเนี่ยนอกจากเชิญชวนคนตาบอดมาดูแล้วเราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยครับ
ค่ะ
นะครับเอามาทำบุญบริจาคเงินทำบุญแล้วก็เราก็จะมอบภาพเหล่านี้ที่ใช้แสดงงานเนี่ยเมื่อจัดงานเสร็จแล้วเราก็จะมอบเป็นของที่ระลึกให้แก่คนที่ใจบุญต่างๆ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะแล้ว อาจารย์มาทำงานด้านนี้แล้วเคยมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรไหมอะคะ
โหเยอะเลยค่ะ <laughs> คือเราต้องบอกว่างานนี้เป็นงานแรกๆละกันคือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นงานแรกในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่าทั้งโลกเขาก็มีงานเขาเรียกว่างาน
ค่ะ
Art Beyond Sight
ค่ะ
คือถ่ายทอดภาพเหล่านี้ออกมาเป็นรูปร่างรูปทรงแล้วก็มีผิวสัมผัส นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ปัญหามันเยอะมากคือเราไม่แน่ใจแม้กระทั่งคนตาบอดรับรู้อะไร เราก็ต้องเอางานพวกนี้ไปให้คนตาบอดสัมผัสจริงๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เขารับรู้เนี่ย มันตรงกับที่สิ่งที่เราคาดหวังหรือเปล่าเพราะจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้านับทองกับยี่หวาเห็นภาพนี้เนี่ย แน่นอน 100% เต็มใช่ไหมคะก็คือเห็นทั้งสีเห็นทั้งรูปร่างเห็นทั้งอะไรก็แล้วแต่ว่าคนตาบอดสัมผัสตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะรับรู้แค่
ค่ะ ค่ะ
20% ของภาพนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือ 30% ก็ได้แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราคิดกันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรอะคะ
มันยังดีที่ได้ทำ
โอ้
ต่อให้เป็น 20% เราก็ทำ
เราก็ทำ
5% ก็ทำเพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ศูนย์
ค่ะ
คนตาบอดก็ยังรับรู้ว่านกกางปีก
ค่ะ นกกำลังทำอะไร
เป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่คือแนวคิดของเราต่อให้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราไม่สนใจเราทำแค่เนี้ยเราอยากให้มันเป็นแบบนี้เราก็ทำแค่นี้
ค่ะแล้วยี่หว่าอยากรู้ว่า อันนี้ก็เป็นภาพของจริงสมมุติว่าภาพของจริงมีความยาวประมาณ80เซนนะคะแล้วถ้าเกิดเราไปทำภาพให้คนตาบอดอย่างเงี้ยค่ะต้อง80เซนเท่ากับภาพของจริงหรือว่าเล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่าคะ
อย่างนี้ค่ะยี่หวาคือภาพในการแสดงงานศิลปะในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
เราทำเท่าขนาดจริง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นค่ะยี่หวาคือ เนื้อหาที่อยู่ข้างใน หรือว่าข้อมูลที่อยู่ข้างในเนี้ยถ้ามันละเอียดมากเกินไป คนตาบอดจะไม่สามารถสัมผัสได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้มือนิ้วในการสัมผัส เพราะฉะนั้นถ้านิ้วของเขาสัมผัสรอยขนนก ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรอยขนนกนี้ละเอียดเกินกว่ามือเขาจะรับรู้ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหม
ค่ะคือเขาก็ไม่รู้
ใช่
ว่ามันคือรูปอะไร
เพราะฉะนั้นมันขึ้นกับว่ารูปที่เราเลือกมา เป็นยังไง เราก็ต้องบอกศิลปินที่มาแสดงงานทั้งหมดว่า กรุณานะครับ ขอรูปที่ไม่มีรายละเอียดเยอะ
อืมค่ะ
แต่เป็นรูปที่รูปใหญ่ ๆ เช่น รูปนก ปีนี้เรามีรูปยักษ์ด้วยนะ ถ้ายี่หวากับนับทอง้ไปเนี่ย
โอ
ก็จะได้เห็นยักษ์ในจินตนาการ เพราะว่า
ค่ะ
งานนี้ ชื่องานคือตามฝันสุดขอบฟ้าเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน
ค่ะ
ค่ะ
นิสิตพี่ๆนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยไปนั่งถามคนตาบอดว่าอยากเห็นอะไรหรืออยากสัมผัสอะไร แล้ว
ค่ะ
เราก็เอาความฝันเหล่านั้นมา รู้ไหมคะ มีความฝันอะไรบ้าง
อะไรอะคะ
ยักษ์ไดโนเสาร์
โอ้โห
สตีเฟนเจอราร์ดรู้จักไหม
ไม่ค่อยอะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะคะ
โอ
แล้วก็มีเรือมีรถ
้ โอ้โห
มีวัดร่องขุ่นมีพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ
มีวัดพระแก้ว มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความฝันหลากหลาย ซึ่งณเวลานี้นะคะ
ค่ะ
ของเหล่านี้เนี่ยกำลังปั้นอยู่ รูปได้มาหมดแล้ว
ค่ะ
เหลือเอามาปั้น ใกล้เสร็จแล้ว
อืม ค่ะนี่ การที่เราเป็นคนธรรมดายี่หว่าว่าคนพิการที่เขา มีปัญหาทางสายตาเขายังมีความสามารถที่ดีกว่าคนธรรมดาค่ะตอนนั้นที่ยี่หว่าไปที่พิพิธภัณฑ์สำหรับคนตาบอดอะค่ะแล้วเข้าไปในความมืดมันก็
ค่ะ
ลำบากเหมือนกันนะคะมันก็ได้รู้ถึงชีวิตของคนที่
ใช่ค่ะว่าเขาลำบากแค่ไหนอะค่ะ
ตาบอดอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ยี่หวากับนับทองถ้ารู้แล้วอาจจะตื่นเต้นก็ได้
ค่ะ
ในงานนี้นะคะ จำนวน 81 ชิ้นงาน มีอยู่ 3 ผลงานเป็นผลงานภาพถ่ายจากคนตาบอด
ค่ะ
เราเอาภาพถ่ายของคนตาบอด 3 ภาพเอามาปั้น เพื่อให้คนตาบอดเหล่านั้นรู้ว่าสิ่งที่เขาถ่ายมาเป็นยังไง
ค่ะ
ด้วย แล้วคนตาดีก็จะได้เห็นได้ว่าภาพนี้คนตาบอดถ่าย
ค่ะสุดค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาจารย์มากมายเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ค่ะ
ทั้งคนตาดีและคนตาบอด ถ้าเกิดว่า รู้จักคนตาบอดจูงมือไปเลยครับ ในงานนี้วันที่ 13-25 สิงหาคม ที่หอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร ตรงข้ามมาบุญครองสยามดิสคัฟเวอรี่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับยินดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ะค่ะและในช่วงหน้านะคะเราจะมีผู้ประกาศตัวเล็กจะมาเล่าข่าวบันเทิงให้เราฟังค่ะจะเป็นใครต้องพบกับเราช่วงหน้ากับช่วง Kids Variety ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วง Kids Variety ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Kids Variety แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับข่าวบันเทิงด้านนึงกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะแพตตี้ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณมีการ์ตูนเรื่องใหม่มาฝากคุณผู้ชมอีก แล้วใช่ไหมคะแพตตี้
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ต้อนรับฤดูร้อนพร้อมทะยานความสนุกไปกับเที่ยวบินสุดประทับใจในแอนิเมชันเรื่องใหม่ เพนหลังจากที่ Vanity Picture ได้ออนไลน์14ภาพ character ให้ได้ดูกันไปแล้วมาวันนี้ Facebook ทางการภาพยนตร์เพนได้เปิดตัวอย่างเต็มของแอนิเมชันน่ารักเรื่องนี้มาให้เหล่าแฟนๆได้ติดตามกันอีกแล้วค่ะ โดยเพนภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยเป็นเรื่องราวของดัสตี้เครื่องบินพ่นยาแบบศัตรูพืชที่ใฝ่ฝันอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันเจ้าเวหาโลกแต่ติดปัญหาอยู่นิดเดียวที่ว่าเขากลัวความสูงนั่นเองค่ะ จากโลกแห่งคาสู่เรื่องราวการผจญภัยเหนือน่านฟ้าทั่วโลกของเหล่าเครื่องบินต่างๆ 17 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ เป็นไงคะแพตตี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกันไปชมนะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนจบรายการนะคะ เราก็มีบัตรรวมไมค์ตอนผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่นะคะเขาก็จะจัดในวันที่4
ค่ะ
สิงหาคมในวันอาทิตย์นั่นเองนะคะแล้วก็จัดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะนะคะยี่หวา
ใช่แล้วค่ะ ใครที่อยากจะได้ก็โทรเข้ามาในรายการของเราเลยนะคะ
โทรเข้ามา
ค่ะ และใครนะคะที่อยากจะเป็นพิธีกรน้อยเหมือน2คนนี้นะคะ ก็สมัครเข้ามาใน Facebook ของเราได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเรา4คนก็ต้องขอลาไปก่อนใช่ไหมคะนภัสแพตตี้
ฉันจะเป็นต้นไม้
ค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการ
ไม่
World Wide Kids ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันถ้าเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาวจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉัน จะเก็บรักษามันเอาไว้